มายัง
สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง เออมากินแกงหน่อไม้หุย
สบายดีพี่น้อง โอ้ยมา จะว่าเขาเย็นหนูจะ
ตอนน้ามากินปลา
แกงหน่อไม้พี่มือไฟนี่ อื้อขันเจดำกูย่านแป้งนัวเด้พี่น้องโอ้ยเอา
สบายดีพี่น้อง
กูย่านแป้งนัวเด้พี่น้องเอ้ยว่าฉัน ใส่บะลายดอกพี่น้องเอ้ยหมอมันน้อย สุกแล้วนะ สุกไว้สุกว่า
เอาปงน่ะแม่เธอหาหากูหาหมองปงน่ะแม่
ปงลงพื้นหนนะ
เลย ตา
ตักเลย
จานไปเฮ้ยจอยถาปิ้งป้าก็ได้จะข้าวหนึ่ง
ฉันไม่หิวใช่
เด้เฮ้ย
นี่ได้ละ
เออ อันนี้
ไฟแห้ง
อืมไปแห้งโพด อันนี้แล้วปลาที่เราไปเลาะอยู่ซองหมู่บ้านซองน้องนะพี่น้องเอ้ย โอ้ยโผดโพสุดท้ายมากินข้าวอีเฮียน ว่าสิไปกินปลาคักๆว่าสั่นว่า ปานามีการโทษ อันหาไอเจไซแดงอีเจมากินปลาเด้อว่าสั่นอยู่นาสาคร ไอ้ยะนางเจบอกว่าอื้อมึงคือบ่บอกกูแต่เช้าแน่พะนะ อืมกูจักสิได้ไปกินนำอันนี้กูมาพี่พะนะ สุดท้ายได้ปลาจากโตเฮ้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกโตพี่น้อง
เจ็ดโต
เจ็ด
สองสี่หกเอ้ยเจ็ดโต
แม่พี่น้องเอาแม่ปลา
บักแพทได้สาบัดนี้ผู้มันลงมองนะ หืม
ตะมือใช่
มันคือบ่มากินปลาน้ำเฮา
เฮ้ยโทรหาแล้วเฮ้ย
บักแพทผู้มันลงไหลป้ายเฮานี่มันคือบ่มากินน้ำเฮาวะ
อืม
หืม
อืมอืม
สายบัวเอาขึ้นมาเพราะว่าบ่เอามาอันกินกับแกงหน่อไม้อีเนาะสู้
เออ
มาเทถิ่มเฮ้ยหน้ามันนะ
เออเอามาพี่เขาตีเตียงพี่
เจ้ากินบ่
รอถ่าอันซอจ่อยอันอย่างบางคนเดียว
สบายดีพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องเด้อ
พี่มาพี่น้อง
ไปหอบถีบหอบแดน
แก้มาไหม
ให้มาก็ถือเขาห่อนพอได้บ่มาก็ถือเขาเย็น
อืม
กินได้อยู่เอ้า
เอี่ยงกินอะไรได้มันก็ปากบ่
มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินแกงหน่อไม้ตอนบ่าย
เขาเรียกนี่เขายัง
ๆ
ซอจอย
ขั้นว่าเที่ยงก็มันบ่แม่น
แล้วเลยเฮ้ย บ่ได้เย็นนะกู มึงหิวปานนี่นะ บ่ได้เย็นนะมึงหรอกเด้อเอา เห็นปลาแดกบ่
คุณเอานายมาให้อันกูดองนะแคท กูนะ
ฮะมันออกเหรอ
มันหนาวเพื่อน
ไปบ้างเลย
บ่แม่นย่ามมันฟ้ามันได้บ่แม่นย่ามกับปู
สาคุ้มของมัน
ไปนอน กระปูกับกบนะเดี๋ยวขุดกบดีกว่าตื้นกว่ากระปูลาย
อย่ามาว่า
กบมันตื้น
อีเอี้ยงมันมากมากในกระเป๋ากูนะ
มันบ่แม่นอยู่ในหูกับปูติกบน่ะ
คันปลาแล้วเต้นยอดสุดโลด
นุ่มกับบริสุทธิ์กันนะ
เวลาไปเด้
เวลาไปกะง่อยอยู่ในกระเป๋าบ่ได้จะง่อยบ่าใด
อันเวลาตื้อลงตลอดได้บัดนี้
ลงตลอดมันก็ลงให้มันลงยาง
เออ
อย่ามันขี่สบาเนาะ
ใบมันก็บ่กินเลย
ให้มันลงยางมันก็ยางแทบข้างๆนั่นแหละ
อีจอยนะมันกินเบิดใบ
มันย่างกัน มันย่างกระเป๋าเงินพอมันเหี่ยเลย
อืม
อืม
มันเผาอันนี้
อันนี้แค่แน่ขั้นกระเป๋าเงินเหียกับลูกเหียนั่น
อืม
อืม
มันเผา
โอ้ยมันมีเงินมันมีกระเป๋า
มันเป็นบริวารของฉัน
เยี่ย มึงอย่ามารับนาซึมๆนะนี่
อยากนอนบ่
อืมมาป่ะ
มาเถิดจอย
ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้อง
มามามาเฮ้ยมามามา
มือซ้ายแล้วก็มือขวา
อืม
บ้านนี้แม่อีมัดเอา
ถูกนะ แย่งพี่เดียว
มาอีหมอ
มันบ่แม่นท่านชี้นี่เด้
เรียบร้อยจ้ะปิ่งปลาอ่ะเข้ามาแม่
มึงพาบอยจ่อย
แม่เอ้ย
ไปค่ะ
มันหมดแล้ว
คือกาจับแท้เฮ้ย
แม่เอ้ยมากินเอียงเด้อ
เอาไปที่เขานะ
เอา <laughs> กันเห็นมาหลายๆโลด
จะพากันไปหอบที่หอบแดง
มาปลาแล้ว
ไล่ง่วงก็เป็นได้พี่น้องบ่ได้เป็นแต่ไล่มาได้
โอ้ จอยหนีบจ้ะ
เอามาปลาน่ะ
เดี๋ยวมันได้จังมาเดิน
พี่น้องถามว่านกไผ่ว่าสั่น ไม่อยากตอบพี่น้องเอ้ยว่านกไผ่
ที่ว่าเอามากินผักชีนะจอ
อืม
นกเบาบอยพี่น้อง
ย
บ่ตอนนี้
คันสิตอบว่านกเจ้ดำผัดทำไมอยู่กับสัน
เออปลากันปลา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 
นกเบาบอย
อืมสันเราไม่อยากจะพูดเลย
ปลาบดมือนี่
สั้นนี่ตอบบอกมันถือโลด
อืม
ขนาดสั้นขึ้นมามันยังไหลจิกสั้น
อ่ะ นี่ ปลาเนี่ยอันนี้
จิกมันเลยลูก
อาปลาเนี่ย
ก็ปิ่นหน้ามาหากูบัดนี้
กินเงินให้สุด
อ่าตัวกูเหยียบขี่เป็ดเต็มตีนเลย จอยเราเอาไปล้างเลยเฮ้ยนี่จอกนี่ เอาสบาย
นี่นี่นี่ปลาเนี่ย
มันบอกกินเฮ้ยมันบอกกิน
หาปลาปลาปลา
เพื่อบอกเอาน้ำเจ๊มาปีก
ไปขี่แซน สบายดี
ละลายน่ะจอย
ไปขี่สคันหมากแม่กูมึงระวัง
ปลาน่ะ
มามามา กินมาบ่
จะกินปลานะแม่
อืม
มีสองหน่วยได้มาขึงร้อนเลย
ได้
คนนะพี่น้องเอ้ยให้มันเย็นแน่ เป็นระบบแฮปปี้ไปได้แต่ห่อนๆนี่ ปูเน่าปะ
ใช่อุสด
อูสด
มันคือเหลือง
มันมัน ปูย่ามนี่
ไปจี่มื้อนะห้องบ่เห็ดอะไร กินบ่
จีไว้ก็บ่เป็นหยัง
นี่แต่กับปูพอดีแกงละ
อย่าจีมันตัวน้อยมัน
แม่เจ๊จี
ไว้แกง
อืม
เวลาเฮาแกงนี่ก็
แล้วก็อีแม่แกง
แต่ก็มาถ้าแกงเขียแกงกบเนาะ
อัน
สมุนบ่อย
เฮ้ยแม่เป่ามันกู
บักแพทย์ผู้ลงบานน้องเนี่ยบ่ได้กินเนาะ
ต้องไปได้
ห้าวผิดรอด้วยนะนี่
อืมขนาดสองหน่อยสามหน่อย
มันบ่เผ็ดบ่
อืม
ได้เท่านี้ปลาน่ะ
อืม สองน้องทำของดาว
ห่างกัน
น้องบังดาวบ่ได้โต
น้องข้าวสัน
ล่า
ฮะ
น้องแม่
น้องฮาคอน
อืมหอดโหอีหลี
สันทองน้องบัวพุ่นน่ะ
อืม ปลามันเป็นปลามันบอกเขาบอกเขามอง
ไปกันไปกันเลย
ตอนนี้นางสั่งว่า เจ้าไอ้ลูกสาวไปหยกเบียร์มันนะแม่จักล่างสั่นโอ้ย
อืม
มีกินยังเด้
หนุกเบียร์มาถาปลา
อืม
อืม คือทองร่อง
อืมหวานนะฮะ
ลูกเอามาเขา เด้อ
ให้คือมากินแต่ก้านแต่ว่าซ้ำมัน ซ้ำกระต่ายอร่อยบ่บ่กินใบ
มากินกะ
นี่เราก็เลือกเอาเขา
อืมเธอน่ะกินใบ
อืม
อืม
มักผีบ่เพชรบ่
อืม
อ่ะ
แกงหน่อไม้ย่ามนี่แซ่บเลยพี่น้อง ลงไปห่วยเมื่อวานเพราะว่าน้ำยัง มีเซยปานนี้แม่ว่ามาขาดด้วยเหรอ
ขึ้นได้หรือไม่ได้
เกิดแล้ววะ
ถ้าแม่น้ำมันน้ำสางนะก็แม่นถ้าลงไปขวดก็เต็มสางหล่นเนาะ
อืม
ทำมาขวดดอก มีน้องซิโน่เยอะแยะ
พอบอกเส้นมาอยู่เพิ่งให้ไปสอยกวดบ่แล้วเนี่ย
อืม
ที่แรกน่ะก็ควัดน้อย สองเถื่อสามเถื่อ
อืมย่านงัว ท่านขวดก็จะได้
เห็นหัวอีก
อ้อม
น้องหน่อย จังหน่อย
สางบุ่ง
เฮ้ยบักเขียว
เคี้ยวหายบ่ยัง
มือมาสอยตั้งหน้าไปเด้อ เนี่ยมือเดียว
ระบบไทย
เอากิโลเท่าไปมึง
วัดกระบอกพ่อเฮิงจะลงมาโบก
อืม
รถเขาได้สิไปมาอื่น ท่านบอกเอากระปุยไป มันมีแต่กระปุก
คุยหายอ่ะ
มันเสา
รถจักรนะ
รถไทยนั่นแหละ
จะคุยเลย
คุยยากเลย
ชวนทิ้งกันเลย
เบิดให้เลย
ไปรถ อืม เดี๋ยวสิคอให้เอาให้มาแรง
บริจาคหนาเลยเปล่า มันบอกลงเลย
น้ำสางงามๆเรียนแล้วหน่อยนิด
มันสั่ง
งามผลงามโพ
ไปกินหนังอะไรเนาะ
ถ้าต้องว่าคือสามลูก
ข้าไปอ้วนนะ
บกบกง่ายเนาะ
มันสางบุ่งมันน้องชิโน่เนี่ย
ยังอยู่
ได้แครอน
เฮ้ย
เนี่ยนี่เนี่ยเนี่ยอ้ามักร้อนเนี่ยแม่
แต่แล้วว่า
โอ้
อืม
อันน้องอันที่น้อยก็คือบ่เห็นท่านใหญ่บ่ปลา
มาพริกขากูบ้าน
อืม ปลาใหญ่มันบดติดมอง
โอ้ยมัน
แม่
มันมองน้อย
ดอน
ดอน
มันมองน้อยไหมคะโอ้
อือ
มันดอนไปไง
สามดอก สามโมง
บ่ได้หว่านแหบ่
นอนกับแม่ง เจ้าของน้องห่วง
เออ
เอาที่ห่วง มึงกินหนก จะเอาเขาลงไปเอาหนึ่งเสือละทาง หนึ่งเสือละเครื่องทางเครื่องทางคือไปกิน
น่ะ
เขาจะเอาเป็นเนาะ
เอาเลยแหละ
อะไรมันนะมึง นี่มันจะกี่ของกู
ว้าย
จอดเลย
ก็เธอยันกันนก
ว้าย
เป็นห้องเสียงลงอีหนาวมึงเอ้ย
เคยเห็นบ่พี่น้อง
เออ
เธอแหละ
เธอ
ติดหนก
หายเนาะ
ย่านน้องย่านน้องเอี้ย
หายไปหน่อย
อืม
เฮ้ยบัดมึงไปก็ไอฮิปมันบ่หายมึงบ่
เจ้นี่คือบ่
บ่
เจ้คือบ่ลงเองเนาะฝากมาให้แม่ปิ้งเนาะ
ฝรั่ง ห้องเสียงหน่อยก็บ่ว่าเนาะ
มันคือว่ามึงสิไปซุนกระเป๋าโก
อืม
อย่าไปเห็ดแต่กระเป๋าเขาเฮาบ่ได้ลองจับไปเนาะไอฮิป
อ๋อ
มันสิเห็ดอะไรแต่เฮาเนาะ
ลองจับไปดู
โอ้มันไหล
มันสิไร
ลองเบิ่งเหอะ
น้ำ น้ำบกแล้วน้ำพากันนะ
เดี๋ยวมึงจิกมันจิกมึงหมด
พาบัวนะ
เมื่อวานเนี่ยนะเฮาไล่ตีมัน
ข้าไปนอนตอนโปรตีน เจ็บ
ที่แท้เฮาน่ะสิเปิดประตูออกมาเมื่อวานจะมากินหมูกระทะไอฮิปผัดยืนอยู่ในหันมันสิว่าเฮาสิเห็ดแต่ไอฮิปจ้ะ
อืม มันจะเตะกู
สองคนกินข้าวเย็นข้าวแต่มันยังเหนียวเนาะ
อืม
ของมึงเท่านี้เหรอ
พัน
ไก่ดำแล้วมันความให้ซิลกี้
เนาะ ผมมาอย่าง
มันต่ำมันยิ้มหากัน
อืม เออลูกมันมาบ่
กินหัวห่าง มันกระกุกลูกมันไปเลย
โอ้ยยังไม่ออกผิดนะ
โอ้ยมันห้องเหยียบเหยียบเตือนภายนอกฮะ
อืม ตั้งว่าคนเธอเนี่ยล่าม กับแม่มันนะ
ไม่นุ่งเย็นตาเลยนะเฮ้ยหน่อยๆนะ
อืม
ยังยังมาข้างในผมมาข้างใน
ยังไงหน่อย
มันเป็นอะไรมากิ่ง
กูจะเอาปงใจมาหัวจะใส่หัวเพนไปหัวห่างคือ น่าจะน่า ทำกินได้แน่นอนมันก็มันก็กินกับหัวหาง
อืมเสียดายปลาน้องปลาใหญ่หมู
ไปเบิดเนาะ
ตัวใหญ่ก็ดีอร่อยกับใหญ่
ธรรมศาสตร์
อืม
มันได้ใหญ่นะบัว
น้องหาไปตึกนะ
มันเป็นอันนะกูคังอยู่นะทางเนาะ
น้องกล้วยนะเป็นสาวเขาล่ะ
อืม
น้องกลัวเขาลง
อืม
ค่อยมาใส่บอก
แล้วปีหัวมาทำเท่
อืมนะ
อืม
เจ๊ทำไมนะ
ก็ฝาก
แต่ปีนี้ผ่านหัวมันเท่ดิ
ไปตักเอามันมาเนี่ย ตักเอาหน้ามันมาเนี่ยนะสดเนาะ
มันเลยก่อน
อย่าตักเติมมันบ่แซ่บ
หัวมันแค่
กล้วยลงกับกุยแล้ว
หามากินข้างหน้าจอย สุดท้ายกับผมแกงหน่อไม้
ทำไมบอกไปหาหน่อไม้แล้วคงแห้งเนาะ
อืม ให้มันมาน้ำไม่มาจะกินยังเนาะ นะ
นี่หน้าข่าวเว้ย ครับ
มันไหลมันจอย
มากับอะไร บินจะจะจะกลัวอย่าง
ไหลง่วงก็เป็นเด้อ นะ เฮ้ย ไหลน้ำแรง
ขี่รถหน้า แต่จะตัวไม่ห่างกันบินแซงกันเอง โอ้ย
ไปกับไปนำ
หมอมวยป่ะบินเหรอ
มันบ้า
เขาว่าไม่ทางบินว่าบ่เฮ้ย
อืม
มันบิน
ปันแล้วเนาะ
เวลาโหลดสวนได้ใส่
ส่วนแข่งกันตำรวจ
มาได้เวลาโหลดสวนกันก็คือเจ้าได้ใส่
ว่าจะเพิ่มแล้ว
มัน ง่อยอยู่ในบาทละ
มันปีกยาวเลยดิ
อืมเรื่องว่าบทเพชรบอกมาผิก
เฮ้ย
แม่น้องเทนฮาวาน คือหวาน
เบิดเป็นเนื้อใหม่อ่ะ นะสอง
นี่นะสวนขนาดนั้น
ตัวน้อยมันลงมาประมาณ ตัวใหญ่
แม่นบ่มีบ่จังเห็นปากทุ่ง
อืม ปลาละเมียน
นะ
อืม
เป็นแข็ง
เกี้ยงจอดมากด้วยนะนายบาทนี่หืมพี่น้องเอ๋ย
เพิ่ม
พังบ่งกันจน โอ้ยขอบใจพี่น้องที่ติดตามด้วยพี่น้องเด้อ
ทองหมอ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
สบายดีพี่น้อง
แกงจนเบิดบ่
เนาะ